เรากะสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความสิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม่โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเกษตรศาสตร์นําไทย รายการที่นำเสนอผลงานวิจัยทางการเกษตรแขนงต่างๆ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ปาล์มถือเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่กำลังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดทุกวันนี้ค่ะ เพราะว่าผลผลิตของปาล์มสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ จนทำให้นักวิชาการเกษตรได้ทำการค้นคว้าวิจัย และทดลองผสมปาล์มสายพันธุ์ต่างๆ เพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่ดีที่สุดขึ้นมาค่ะ แต่ว่าจะเป็นปาล์มอะไรชนิดไหนนั้น เราไปค้นหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ในปัจจุบัน ปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมของท้องตลาดเป็นอย่างมาก เพราะปาล์มน้ำมันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งอุปโภคบริโภค และยังเป็นวัตถุดิบพื้นฐานในอุตสาหกรรมต่างๆ แต่ทว่าพื้นที่ที่ปลูกปาล์มน้ำมันในประเทศไทยยังมีไม่มากนัก เมื่อเทียบกับความต้องการ ประกอบกับปัญหาของปาล์มน้ำมันสายพันธุ์ดั้งเดิม ซึ่งให้ผลผลิตน้อย และไม่ตรงกับความต้องการ อายุการเก็บเกี่ยวที่สั้นและยาก เพราะลำต้นโตเร็วเกินไป ด้วยเหตุนี้สถาบันวิจัย สิทธิพรกฤษฎากร ภาควิชาพืชไร่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน และบริษัทเกษตร ยี่สิบสาม จึงได้ร่วมมือกันทำการปรับปรุงและผลิตปาล์มน้ำมันลูกผสมเทโนรา ซึ่งใช้แม่พันธุ์ดูราที่ได้คัดเลือกจากสถานีวิจัยสิทธิพรกฤษฎากร โดยหม่อมเจ้าสิทธิพรกฤษฎากร ได้ทรงนำเข้ามาปลูกไว้ ณสถานีวิจัยเป็นเวลาหลายปี จนทำให้แม่พันธุ์สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในภูมิประเทศไทยได้เป็นอย่างดี และพ่อพันธุ์พิซิเฟอราที่ได้มาตรฐานนำมาทดลองผสมกันจนได้ปาล์มน้ำมันลูกผสมเทโนราที่รวมจุดเด่นของทั้งสองสายพันธุ์เอาไว้ อีกทั้งยังมีความเหมาะสมกับพื้นที่ในภาคใต้และภาคตะวันออกของประเทศไทย ทำให้ผลผลิตต่อทลายที่ได้มีทั้งคุณภาพและปริมาณที่เพิ่มขึ้น
สำหรับที่มาของโครงการปรับปรุงพันธุ์ปาล์มน้ำมันลูกผสมเทนาร่าเนี่ยนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ เรามีงานพิธีเปิดอนุสาวรีย์หม่อมเจ้าสิทธิพรนะครับ ซึ่งในงานนั้นเนี่ยพระท่านองคมนตรีอำพลเสนาณรงค์นะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับแล้วก็มีคณะผู้บริหาร ท่านอธิการบดีนะครับได้เดินชมภายในบริเวณนะครับก็ได้ไป พบกับต้นปาล์มน้ำมันซึ่งหม่อมเจ้าสิทธิพรเนี่ย นำมาปลูกไว้ตั้งแต่ประมาณพศสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งพอเมื่อท่านองคมนตรี พบต้นปาล์มต้นนี้แล้วนะครับท่านก็ปรารภว่า เราจะใช้ประโยชน์จาก ต้นปาล์มสองต้นนี้ยังไงมีชาวบ้าน นำไปปลูกนำไปขยายไหมในบริเวณพื้นที่นะฮะ ก็จากการ <coughs> ที่เราสำรวจนะครับก็มี เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยนำปาล์มน้ำมันจากต้นนี้นะครับนำเมล็ดพันธุ์ปาล์มเนี่ยไปปลูกกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ ดร.อุทัยจารณศรีนะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญเรื่องการปรับปรุงพันธุ์พืชท่านมาร่วมงานก็เลย ปรารภว่าก็เราสามารถใช้ประโยชน์จากการ ปรับปรุงพันธุ์ปาล์มน้ำมันโดยใช้ฐานพันธุกรรมของ หม่อมเจ้าสิทธิพรที่นำพันธุ์ ดูล่ามาปลูกไว้ตรงนี้นะครับคือวัตถุประสงค์ของของโครงการนี้ก็เพื่อที่จะ ปรับปรุงพันธุ์ปาล์มน้ำมันที่ให้ผลผลิตสูงในสภาพแวดล้อมของประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยเริ่มปลูกปาล์มน้ำมันจริงจังก็ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ นะครับหรือ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ โดยเริ่มที่จังหวัดกระบี่ก่อนนะครับ ก็พันธุ์ส่วนใหญ่ก็นำเข้ามาจากมาเลเซีย นะครับ โดยเริ่มปลูกตอนนั้นก็จะมีโรงงานรับซื้อที่กระบี่ก่อนนะครับ แล้วก็ก็มีมีการขยายตัวมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ก็กระจายอยู่ในภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับภาคใต้ที่จังหวัดที่ปลูกมากก็มีจังหวัด กระบี่นะครับสตูลนะครับสุราษฎร์แล้วก็ชุมพรนะครับ ภาคตะวันออกก็จะมีทาง ตราด จันทบุรีนะครับ ระยองก็บางส่วนนะครับซึ่งพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ เดียวกันหรือใกล้เคียงกับพื้นที่ที่ปลูกยางพารานะครับปัจจุบันพื้นที่ปลูกในประเทศไทยเนี่ยคาดว่าจะมีประมาณ สามจุดสอง ล้านไร่นะครับ พื้นที่ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เนี่ยจะอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านไร่นะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีการตื่นตัวในเรื่องของปาล์มน้ำมันมากเนื่องจาก วิกฤตการณ์เรื่องราคาน้ำมันนะครับ ซึ่งปาล์มน้ำมันนี่ก็จะมีจุดเด่นก็คือเป็นพืชที่สามารถให้ ปริมาณน้ำมัน สูงที่สุดนะครับในในบรรดาพืชน้ำมันทั้งหลายนะครับ ถ้าเทียบก็อยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยน้ำหนักนะครับปัจจุบันเนี่ย ปาล์มน้ำมันส่วนใหญ่จะถูกใช้ในการบริโภคนะครับ คือบริโภคโดยตรงอย่าง น้ำมันพืชที่เราใช้ทั่วไปที่มาจากปาล์มน้ำมันเนี่ย ก็ ถ้าพูดโดยภาพรวมในทั่วโลกก็ยัง ยังไม่ค่อยเพียงพอนะครับ แล้วผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็น อุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับอย่างพวก ครีมเทียมนะฮะพวก ยาสีฟันพวกเครื่องสำอางพวกอุตสาหกรรมขนมอาหารพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นปริมาณการที่ใช้ในบริโภคเนี่ยยังสูงอยู่แล้วก็ราคาในการบริโภคเนี่ย ถ้าเทียบสัดส่วนกับเรื่องนำมาเป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องจักรกลหรือรถยนต์เนี่ย ในการบริโภคยังสูงอยู่แต่เชื่อว่า ถ้าราคาน้ำมัน ยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ต่อไปก็คง มีการนำ น้ำมันจากปาล์มน้ำมันส่วนหนึ่งนะครับมา ทำเป็นไบโอดีเซล ในอนาคตนี่ผมเชื่อว่าพื้นที่ปลูกแล้วก็ ผลผลิตต่อไร่เนี่ย สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้นะครับการปลูกปาล์มน้ำมันเนี่ยต้องต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะแหล่งรับซื้อนะครับภาคใต้และภาคตะวันออกเนี่ยจะมีแหล่งรับซื้อหรือโรงงานหีบหีบบีบน้ำมันเนี่ยอยู่ทั่วไปนะครับเกษตรกรสามารถส่งได้ถึงโรงงานเนี่ยภายในหนึ่งชั่วโมงหรือไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ หรือคิดง่ายๆอาจจะไม่เกินไม่เกินร้อยกิโลเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้คือเกษตรกรเองต้องคำนึงถึงเรื่องค่าขนส่งนะครับ และอีกอย่างนะครับปาล์มน้ำมันเนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวเมื่อเมื่อสุกแก่บนบนต้นเนี่ยเมื่อแทงลงมาแล้วเนี่ย ตัวผลปาล์มน้ำมันเองนะครับคือกรดในตัว ผลปาล์มเนี่ย ถ้าเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนรูปไปในรูปที่ไม่เหมาะสมในการไปแปรรูปนะครับโรงงานอาจจะรับซื้อราคาต่ำลงหรือไม่รับซื้อนะครับเพราะในเกษตรกร คือถ้าไปปลูกนอกเขต ภาคใต้หรือว่าภาคตะวันออกเนี่ยอย่างภาคอีสานเนี่ยนะฮะถ้านำไปปลูกแล้ว ก็ต้องดูนะฮะว่าแหล่งรับซื้อมีหรือเปล่านะครับถ้ามีแหล่งรับซื้อแล้วเราสามารถส่งได้โดยที่ คิดคำนวณค่าขนส่งแล้วคุ้มค่าเนี่ยก็ ก็สามารถปลูกได้และอีกประการหนึ่งนะครับปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็นพืชที่ ต้องการ ปริมาณน้ำ โดยเฉลี่ยต่อปีเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับคือแหล่งที่ปลูกเนี่ยควรจะมีปริมาณน้ำฝนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปีนะครับแล้วการกระจายของฝนเนี่ยน่าจะสัก หกถึงแปด เดือนขึ้นไปนะครับ คือถ้าฝนไม่พอเนี่ยปาล์มน้ำมันไม่ไม่ตายแต่ว่า สัดส่วนการออกช่อดอกตัวเมียจะลดลงนะครับก็คือจะออกช่อดอกเป็นช่อดอกตัวผู้แทน เพราะฉะนั้นถ้ามีช่อดอกตัวผู้นี่ก็แปลว่าผลผลิตจะลดลงผลผลิตเฉลี่ยจะลดลงนะครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากผ่านกระบวนการคัดเลือกสายพันธุ์ของพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์แล้ว คราวนี้เรามาดูวิธีการผสมเกสรของปาล์มน้ำมัน เพื่อให้ได้ปาล์มน้ำมันลูกผสมที่มีคุณภาพกันค่ะ
สำหรับหลักการในการปรับปรุงพันธุ์นะครับก็จะ ใช้พันธุ์ดูล่านะฮะซึ่งเป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะครับซึ่งได้ มีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกานะครับแถวแอฟริกาตะวันตกหรือแอฟริกากลางนะครับจะมีลักษณะที่เด่นก็คือ ทลายเขาค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ทลายดกในแต่ละปีนะครับก็จะให้ทลายประมาณเดือนละทลายนะครับข้อเสียก็คือมี คือลักษณะของผลเนี่ยฮะเมื่อผ่าออกมานะครับ คือน้ำมันส่วนที่เรา ใช้ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นน้ำมันจากส่วนเนื้อเหลืองนี่นะครับหรือส่วนเรียกว่ามีโซคาร์บส่วนที่เห็นสีดำเนี่ยก็คือส่วนของกะลานะครับซึ่งจะเห็นว่าพันธุ์ดูล่าเนี่ยกะลาจะหนามากนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปกินพื้นที่ทำให้ปริมาณน้ำมันเฉลี่ยต่อทลายเนี่ยต่ำนะครับในส่วนของเนื้อขาวเนี่ยเราก็สามารถบีบสกัดน้ำมันออกมาได้นะครับอันนี้เราก็จะใช้เป็นต้นที่ เป็นสายพันธุ์แม่นะครับเป็นพันธุ์ดูล่านะครับ ส่วน ที่ใช้เป็นทางสายพันธุ์พ่อก็คือทางพิซิโฟล่านะครับ ถ้าถ้าดูจากภาพตัดของผลเนี่ยจะเห็นนะฮะว่า มีส่วนของเนื้อเหลืองนี่ค่อนข้างเยอะนะครับมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กะลานี่เป็นกะลาบางหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วก็จะมีจุดสังเกตนะฮะเขาเรียกว่ามีมีจุดวงแหวนหรือ fiber ring นะครับ ซึ่งเป็นตัวบอกลักษณะประจำพันธุ์ซึ่งโดยลักษณะผลเนี่ยเป็นลักษณะที่ดีนะครับ ก็คือมีส่วนของมีโซคาร์บหรือเนื้อเหลืองนี่ค่อนข้างเยอะนะฮะกะลาบางหรือแทบไม่มีกะลาแล้วก็เนื้อขาวนี่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อจำกัดของ พิซิโฟล่าก็คือ ทลายในรอบปีเนี่ยทลายค่อนข้างจะ ให้ทลายน้อยฮะดอกตัวเมียเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์การผสมติดค่อนข้างต่ำแต่ว่าลักษณะของผลเนี่ยเป็นลักษณะที่ดีนะครับ ซึ่งเราก็ใช้เป็นสายพันธุ์พ่อนะครับเราก็จะต้องมีการคัดเลือกนะครับไม่ใช่ว่าพิซิโฟล่าใช้ได้ทุกต้นนะฮะจะต้องมีองค์ประกอบอื่นๆที่เราจะต้อง พิจารณานะครับองค์ประกอบผลผลิตอย่างที่ว่าคือสำคัญสำคัญที่สุดในการปรับปรุงพันธุ์ปาล์มน้ำมันก็คือเปอร์เซ็นต์น้ำมันต่อทลายเปอร์เซ็นต์น้ำมันต่อพื้นที่ นะครับ ซึ่งจะมีเกณฑ์มาตรฐานนะครับสำหรับประเทศไทยก็กรมวิชาการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานไว้นะครับ เมื่อใช้ผสมผสมกันทั้งสองชนิดนะฮะออกมาก็เป็นลูกผสมเทเนล่าเนี่ยก็จะมี ลักษณะนะครับที่เด่นชัดก็คือผลจะโตนะครับ โตกว่าพิซิโฟล่านะฮะออกไปทางคล้ายๆกับดูล่าแต่กะลาก็จะบางลงนะครับ คือเปอร์เซ็นต์เนื้อเหลืองนี่จะมี หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับส่วนกะลาก็ หนาไม่เกิน สองถึงสาม มิลนะครับ ส่วนเนื้อขาวหรือ kernel เนี่ยก็จะ มีประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เมื่อเข้าโรงงานบีบน้ำมันเนี่ยจะได้ น้ำมันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำหนักนะครับเราจะมาเยี่ยมชม แปลงปรับปรุงพันธุ์ปาล์มน้ำมัน เทเนล่านะครับลูกผสมเทเนล่าดีคูณพีนะครับ ซึ่งแปลงปรับปรุงพันธุ์แปลงนี้เนี่ยเป็น โครงการวิจัยร่วมกันระหว่าง บริษัทเกษตรยี่สิบสามจำกัดกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งจะทำการปรับปรุงพันธุ์ ปาล์มลูกผสมเทเนล่านะครับสำหรับในแปลงนี้นะครับก็เป็นแปลงที่ เราใช้ เป็นแปลงแม่พันธุ์นะครับในการใช้ผสมพันธุ์ โดยที่เราปลูก พันธุ์ดูล่าลงไปในแปลงนะครับ แล้วก็จะมีการคัดเลือก ต้นแม่พันธุ์ดูล่าเนี่ยนะซึ่งมีลักษณะตามที่เราต้องการความสูงเฉลี่ยปีหนึ่งไม่ควรเกินห้าสิบเซนนะครับแล้วมี มีทางใบที่ค่อนข้างถี่แล้วก็ให้ผลผลิตค่อนข้างสูงตามมาตรฐานแปลงแม่พันธุ์นี่ก็มากกว่า หนึ่งจุดห้า ตันต่อไร่ต่อปีนะครับ ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะ แต่งช่อดอกตัวเมียนะครับเพื่อที่จะผสมพันธุ์ ตัวผู้เข้าไปก็คือพันธุ์พิซิโฟล่านะครับ โดยขั้นตอนการแต่งช่อเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ ปลอดจาก แมลงหรือว่า เกสร ตัวผู้จากต้นปาล์มต้นอื่นนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องทำความสะอาดนะครับ บริเวณรอบช่อตัวเมียก่อนที่ดอกจะบานนะครับ ขั้นตอนการแต่งช่อนี้ก็จะมีในเรื่อง ตั้งแต่แต่ง หนามขอบตามขอบทางใบนะครับเพื่อให้ทำงานได้สะดวกนะฮะ แล้วก็จะมีการใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ใช้ สารเคมีบางชนิดนะฮะเพื่อป้องกัน แมลงเข้ามารบกวนในบริเวณช่อดอกตัวเมียนะครับเมื่อเมื่อเราแต่งช่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการใช้ถุงนะครับถุงผ้า มาครอบอีกทีนะฮะแล้วก็มีการใช้ลวดมัดบริเวณโคนช่อดอกตัวเมียนะครับ มัดให้แน่นนะครับโดยตรงบริเวณที่มัดก็จะมี สำลีชุบ ชุบสารเคมีนะครับเพื่อป้องกันแมลงเข้าไปนะฮะอันนี้เราจะต้องทำก่อนดอกบานนะครับประมาณ สามถึงห้า วันนะครับพอหลังจากครอบครอบถุงแล้วนะฮะก็เราจะสังเกตว่าถ้าดอกเริ่มบานเราก็จะเริ่มทำการผสม นะครับ ในขั้นตอนการผสมนี่ก็จะมีถ้าสังเกตที่ถุงจะมีช่อง ช่องพลาสติกใสเล็กๆนะครับเพื่อที่จะ ใช้เป็น ช่องที่เราจะสังเกตว่าช่อดอกบานหรือยังนะครับ ถุงที่เราครอบลงไปนี่ก็จะเป็นถุงผ้า หนานะครับอย่างดีนะครับ อันนี้สำคัญนะฮะถ้าเกิดมีแมลงเข้าไปเนี่ย ในที่ตัวแมลงเผอิญติดเกสรตัวผู้จากจากแหล่งอื่นๆเข้าไปมันก็จะทำให้มีการ ปนของเกสรนะครับซึ่งก็ถ้าผสมในช่อนี้ถ้ามีการปนเปื้อนเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับการแทงช่อดอกตัวผู้ทิ้งนะครับสำหรับการแทงนี่จะต้องมั่นใจนะฮะก็คือต้อง แทงในตำแหน่งที่โคนช่อดอกตัวผู้นะฮะแล้วก็ต้องทำความสะอาด บริเวณรอบ โคนช่อดอกตัวผู้นะฮะเนื่องจาก โอกาสที่ละอองเกสรตัวผู้จะปลิวลงไปบริเวณโคนแล้วก็ ติดอยู่นะฮะเราต้องทำความสะอาดนะครับ หลังจากเราครอบ ครอบช่อเกสรตัวเมียด้วยถุงซึ่งป้องกันแมลงเนี่ยนะครับซึ่งอธิบายไปเมื่อสักครู่นะฮะ คือ ก่อนขั้นตอนนี้เราจะต้องครอบไว้อย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วันนะฮะเพื่อให้ปลอด แน่ใจว่าปลอดจากแมลงที่จะเข้าผสมก่อนที่ดอกจะบานนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการที่จะผสมเกสร เกสรตัวผู้พิซิเฟอร่าเข้าไปใน ช่อเกสรตัวเมียซึ่งเป็นต้นดูล่าต้นนี้นะครับ ขั้นตอนก็คือถ้าสังเกตก็จะเห็นมีขวดนะครับขวดขวดซึ่งในนั้นในขวดนั้นจะมี เกสรตัวผู้ผสมด้วยแป้งนะครับแป้งทันค่ำนะฮะเราก็จะพ่นเข้าไปนะครับ พ่นเนี่ยเราต้องมั่นใจนะครับว่า แป้งที่พ่นเข้าไปต้องกระจายทั่วทั่วทั้งช่อดอกนะครับ ก็จะมีการกระพือถุงนะครับให้ ให้แป้งคลุ้งนะครับให้กระจายทั่วบริเวณนะครับ เมื่อมีการผสมเสร็จแล้วเนี่ยไอ้รูรูหรือช่องที่เราเจาะเข้าไปเนี่ยจะต้องมีการ ติด เทปไว้นะครับซึ่งเราจะทำการผสมนะครับ ทุกๆหนึ่งวันนะครับพรุ่งนี้ในช่วงเช้าก็จะมาผสมผสมประมาณสามครั้งนะครับแล้วถุงที่ ครอบเนี้ยก็จะครอบไว้นะครับ ประมาณสิบวันนะครับหลังจากผสมนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเกสร จากแหล่งอื่นเข้ามาผสมซ้อนเข้าไปนะครับ
คุณผู้ชมคะ หลังจากปาล์มน้ำมันแม่พันธุ์ดูร่าในแปลง ได้ผสมเกสรกับปาล์มน้ำมันพ่อพันธุ์พิซิเฟอราที่ได้มาตรฐาน จนได้ปาล์มน้ำมันลูกผสมเทโนราเป็นที่สมบูรณ์แล้ว คราวนี้ก็จะสู่ขั้นตอนการเพาะเมล็ดของปาล์มน้ำมันลูกผสม จนได้ต้นกล้าที่พร้อมปลูก ที่รวบรวมลักษณะเด่นของพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์เอาไว้ค่ะ
จากทลายนะฮะเมื่อเราเมื่อเราผสมได้ ได้เป็นลูกผสม ดีคูณพีนะครับลักษณะผลนี่ก็จะเป็นของลักษณะของต้นแม่อยู่นะฮะ เราก็จะมาทำการแยก แยกแต่ละผลออกมาจาก จากทลายนะครับ โดยใช้ อันนี้เราใช้แรงงานคนนะครับ ในหนึ่งทลายนี่จะมีอยู่ตั้งแต่ สองพัน ถึง สี่พัน ผลนะครับ จำนวนผลนี่นะครับ ก็จะแยกออกมานะฮะโดยจะคัดแยกมันมีจะมีแต่ละขนาดเราจะคัดแยกไซส์นะครับเล็กกลางใหญ่นะครับออกมานะครับหลังจากที่เราแช่เมล็ด ปาล์มใน ถังน้ำนะครับโดยที่แช่แห้งสลับเปียก สามถึงห้า วันนะครับโดยแช่ในถุง ถุงโปร่งที่น้ำสามารถเข้าไปได้นะฮะ เปลือกของ ผลปาล์มเนี่ยก็จะเริ่มยุ่ยนะฮะจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะมาเข้ากระบวนการสีเพื่อแยกแยกเปลือกออกจาก จากเมล็ดนะครับ สำหรับเครื่องสีนี่ก็จะ ใช้สีได้ครั้งละประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ คือหลังจาก สีนี่นะครับก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะได้ลักษณะ แบบนี้นะครับก็คือจะมีเป็นเป็นเมล็ดของปาล์มนะครับ ที่มีเปลือกหลุดร่อนออกไปแล้วในส่วนของเมล็ดที่สีได้นี่นะครับ อันนี้อันนี้ยังยังยังไม่หลุดร่อนเต็มที่นะฮะถ้าใช้เวลา ยี่สิบ นาทีจะสะอาดแบบนี้นะครับ คือเรายังขั้นขั้นตอนนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันจะมี ในส่วนของบริเวณตรง ด้านบนเนี่ยนะฮะด้านหัวเนี่ยมันจะมีเส้นใยอยู่นะครับซึ่งเส้นใยตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปทำความสะอาดนะครับ โดยใช้มีดคัตเตอร์นี่นะฮะ เฉือนออกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคหรือเชื้อราต่างๆในกระบวนการเพาะเมล็ดต่อไปนะครับ
เมื่อได้เมล็ดที่มีลักษณะสมบูรณ์ ซึ่งคัดแยกเนื้อออกและเก็บไว้ในถังสีดำเรียบร้อยแล้ว นำเมล็ดไปผึ่งในร่มประมาณ สามถึงสี่ วัน โดยให้มีความชื้น สิบหกจุดแปด ถึง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชั่งเมล็ดถุงละ สี่ กิโลกรัม บรรจุในถุงพลาสติกใส และนำเข้าห้องอบ ความร้อน สี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ห้าสิบห้าถึงหกสิบ วัน นำเมล็ดที่อบแล้วไปแช่น้ำเปล่า สอง วัน โดยบรรจุในกระสอบ สิบหก กิโลกรัมต่อถุง ให้มีน้ำท่วมถุงที่แช่ และมีท่อให้ออกซิเจนตลอดเวลา จากนั้นนำมาล้างด้วยน้ำยาล้างจาน ล้างด้วยน้ำสะอาด และจุ่มในคลอร็อก และยาป้องกันเชื้อรา นำไปเข้ากระบวนการอบความชื้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นำมาแบ่งใส่ถุง ถุงละ หนึ่ง กิโลกรัม เพื่อเข้าห้องเพาะอุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา เจ็ด วัน คัดแยกเมล็ดที่งอกออก นำเมล็ดที่ยังไม่งอกเข้าห้องเพาะต่อ จนวันที่ สิบ นำเมล็ดมาคัดแยกอีกครั้ง จะได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ หรืองอกยากให้ทิ้งไป ซึ่งจะใช้เวลาในห้องเพาะเมล็ด สิบห้า วัน โดยจะมีการคัดแยกเมล็ด สาม ครั้ง เมล็ดที่งอกนำมาเลี้ยงรากต่อในห้องมืด โดยบรรจุถุงพลาสติกใสประมาณ สี่ วัน ต่อจากนั้นนำเมล็ดที่งอกแล้วมาเลี้ยงในห้องเย็น ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อีก สิบห้า วัน จนพร้อมนำไปบรรจุและเพาะเป็นต้นกล้าต่อไป
คือหลังจากผ่านกระบวนการเพาะให้งอกนะครับ สังเกตเห็นว่ามีมีส่วนที่งอกออกมาคือส่วนของ ยอดแล้วก็ส่วนของรากนะครับ ด้านด้านนี้จะเห็นเป็นส่วนของรากนะครับส่วนนี้เป็นจะเป็นเจริญเติบโตเป็นส่วนของยอด นะครับ เราก็จะนำเมล็ดมาเพาะในถุงขนาด สามคูณเจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งจะ กรอกวัสดุปลูกนะครับซึ่งจะมีส่วนของดินแล้วก็ ขุยมะพร้าวหรือขึ้นอยู่กับ วัสดุปลูกของแต่ละท้องที่นะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้ก็จะเป็น กล้าที่หลังจากปลูกแล้วประมาณเจ็ดวันนะครับ ก็จะเริ่มมีใบแทงขึ้นมาให้เห็นประมาณหนึ่งใบหลังจากนั้นนะครับ จะเลี้ยงอยู่ในถุงขนาดสามคูณเจ็ดเนี่ยอยู่ประมาณสามเดือนนะครับ อันนี้เป็นเป็นต้นกล้าที่อายุสามเดือนนะครับ จะมีใบประมาณสามใบถึงสี่ใบนะครับ ครับหลังจาก สามเดือนเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนถุงนะครับ เปลี่ยนถุงเป็นขนาดหกคูณสิบสี่นิ้วนะครับหกคูณสิบสี่นิ้วเนี่ยก็จะเลี้ยงอยู่ในถุงขนาดหกคูณสิบสี่นิ้วนะครับ อยู่แปดถึงสิบสี่เดือนคือในระหว่างกระบวนการเพาะกล้า แปดถึงสิบสี่เดือนเนี่ย ผู้เพาะกล้าจะต้องมีการคัดกล้าที่ที่ไม่ปกติออกไปนะครับเพราะว่าถ้านำไปปลูกเนี่ย อาจจะเป็นต้นที่เป็นต้นตัวผู้หรือต้นที่ ไม่ให้ผลผลิตหรือให้ผลผลิตต่ำนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการคัดออกไปนะครับ ซ้ายมือผมนี่จะเป็นต้นที่ปกตินะครับอายุเท่ากันขวามือนี่สี่ต้นนี่จะเป็นต้นที่ผิดปกติสำหรับแปลงที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่นะครับก็จะเป็นแปลง ปลูกทดสอบคู่ผสม ซึ่งหลังจากที่เราเห็นกระบวนการเพาะในเนอร์เซอรี่นะฮะ ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี่แปดถึงสิบสี่เดือนนะครับ คือเราก็จะมีการปลูกทดสอบคู่ผสมต่างๆนะครับเพื่อที่จะ ดู ผลผลิตนะครับ ในแต่ละคู่ผสมว่าให้ผลผลิต ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการ คัดคู่ผสม ที่ให้ผลผลิตสูงนะครับแล้วก็มีการเจริญเติบโตตามที่เรา ตั้งเกณฑ์ไว้นะครับว่า ต้องให้ผลผลิต ที่สูงนะครับตามมาตรฐานของกรมวิชาการหรือมากกว่านะครับแล้วก็ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์เนี่ยต้องต้องเหมาะสมด้วย กล่าวคือ ต้อง ในแต่ละปีเนี่ยความสูงต้องไม่เกินห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็ผลผลิตนะครับ ในปีที่ แต่ละปีเนี่ยจะมีมาตรฐานนะครับว่าให้ผลผลิต เท่าไหร่นะครับอันนี้เราจะต้องเก็บข้อมูลเพื่อที่จะเป็นคำตอบสำหรับในการคัดเลือกคู่ผสมที่ดีที่สุด
คุณผู้ชมคะ ปาล์มน้ำมันนอกจากจะนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายแล้ว ที่สำคัญยังสามารถนำมาผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซล เพื่อใช้ทดแทนน้ำมันดีเซลได้ในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ การปรับปรุงสายพันธุ์ปาล์มน้ำมันลูกผสม ให้มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่ปลูก จึงถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก เพราะผลผลิตที่ได้จะให้ผลคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ หากคุณผู้ชมมีความสนใจในเรื่องกล้าพันธุ์ปาล์มน้ำมันลูกผสมเทโนรา สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่สถานีวิจัย สิทธิพรกฤษฎากร สถาบันค้นคว้าและพัฒนาระบบนิเวศเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ คุณผู้ชมคะ การนำสิ่งที่อยู่รอบตัวเรามาปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลง ก็ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งนั้นนั่นเองค่ะ ก็เหมือนอย่างเช่น การนำปาล์มน้ำมันสายพันธุ์ดั้งเดิมมาผสมกัน จนได้ปาล์มน้ำมันลูกผสมที่ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะติชมรายการ ก็สามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกันได้ ตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้นะคะ สำหรับวันนี้หญิงและรายการเกษตรศาสตร์นําไทยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ต้องคอยติดตามชมนะคะ ว่าเราจะนำผลงานวิจัยดีๆอะไร ที่อยู่รอบตัวคุณมาฝาก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกโรยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูเหมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกล
ขอลาแล้วแดนเคยชื่น ทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรนั้นรักสุดหวงร้าวสวงเหมือนดังขาดใจ ลับลาร่างกายจากไปแต่สัมพันธ์ฝัง